มาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวละครแบบ <laughs> มาชกมวยอย่างนี้นั่นก็เป็นไม่มีอะไรที่แบบเดาไม่ยากนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวละครจากเรื่องอะไรผมคิดว่าชกมวยมีไม่กี่เรื่องนะจากอะไรเอ่ยก้าวแรกสู่สังเวียนนั่นเองครับก็เป็นตัวอะไรเดี๋ยวไปรับชมกันกับรายการชื่อว่าแอบโชโมเดลไป ก็นะครับอย่างที่บอกกันไปนะครับนั่นจะคือเอาตัวละครจากก้าวแรกสู่สังเวียนนะครับตัวเป็นตัวการ์ตูนในตำนานก็ว่าได้เพราะว่าดูตั้งแต่เด็กๆช่องเก้านั่นคือพระเอกของเรานั่นคือนั่นคืออิปโปนั่นเองนะครับออกมานี่นะครับก็งานตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นงานของคนไทยนะครับ คือผมได้มานี่คือแบบว่าโคตรชอบมากเลยนะแล้วก็ชอบงานทุกค่ายที่เป็นของคนไทยนะครับให้ดูได้เลยว่างานนี้ของคนไทยจริงๆนะของพี่ของพี่อภิชาตินะครับหรือพี่ซันนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นงานคนไทยพี่เขาก็ทำงานพวก ดับเบิลยู ซี เอฟ สเกลแบบตัวประมาณนี้นะครับหรือสเกลต่างๆเนี่ยไม่ใหญ่มากมาบ่อยมากมากนะครับแต่ก่อนก็เป็นพวกดราก้อนบอลนะเดี๋ยวนี้เขาก็มาสายอื่นบ้างนะผมบอกว่างานคนไทยเราก็ควรควรสนับสนุนนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบ คือเราได้สนับสนุนผลงานคนไทยเขาก็ทุกคนจะได้มีกำลังใจในการผลิตขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วก็ปรับปรุงเพื่อสู้กับงานจีนได้นะเพราะว่างานจีนบางทีก็ไม่ได้มีลิขสิทธิ์เหมือนกันนะเขาเรียกว่างาน custom นะครับมันก็เป็นมูลค่าที่แพงนะครับเงินก็ยังหมุนเวียนในประเทศนะครับต้องพูดอย่างนี้อ่า เอางี้เลยกันก็ตัวละครนี่ครับก้าวแรกสู่สังเวียนอิปโปตัวพระเอกของเรานะครับเป็นตัวละครที่แบบว่าถ้าใครดูเนี่ยพระเอกมันพัฒนามาเรื่อยนะจากการชกมวยแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เก่งเรื่อยๆแล้วก็มีฉากที่แบบเขามาสู้ประเทศไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะผมจำได้คร่าวๆนะแต่ก็ไม่ได้แฟนพันธุ์แท้แต่ดูจากช่องเก้าแน่นอนครับอ่าช่องเก้าเนี่ยคือได้ดูตั้งแต่เด็กแล้วก็มีช่วงหนึ่งก็ขาดหายไปนะครับแต่บอกเลยว่าตัวนี้คือตัวละครในตำนานของจริงนะครับมาครับเดี๋ยวเราจะมาลองมาแกะดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมา ชึบอ่ะ ปึ๊บ มาแกะพร้อมกันเลยเปิดมานะครับก็น่าจะเจอตัวละครเลยนะครับอ่ะ ปึ๊บ นี่นะ มีตัวละครให้เลยเห็นไหมให้ดูหน้าก่อน นี่อย่างสวยสวยไหมผมว่าสวยนะ นี่ ท่าโพสนี่ก็แบบ ตั้งการ์ดเลยนะครับเห็นไหม โอ้เจ๋งมาก แล้วก็ มีฐานมาให้ด้วยนะครับฐานก็เขียนว่า เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับเขียนว่าก้าวแรกสู่สังเวียนนี่ อย่างนี้ เห็นไหม คือทำลายฐานมาสวยนะ แล้วก็เหมือนยังมีอะไรอีก มีเหรียญมาให้ด้วยนะครับเหรียญเป็นอะคริลิกนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทำแบบนี้ด้วยอ่ะให้ดู นี่เป็นเหรียญอะคริลิกอย่างนี้นะครับ น่าเจ๋งนะ พี่เขาก็ create มาดีมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีละส่วนละกัน ตัวละครนี่ง่ายๆนะครับเราก็แค่ เสียบเข้าไปเลยกระถางนี่ ปึ๊ก ได้แล้วใครจะเอากาวดินน้ำมันมาใส่ก็ได้นะครับนี่ ตัวอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ โอ้เจ๋งอ่ะดูดิ ทำสีออกมาคือการเพ้นสีนี่สวยนะถือว่าโอ้ดีมากดีกว่า ดีกว่าหลายๆค่ายนะครับนะเทียบเท่ากับงานจีนสวยๆได้เลยนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเนียนมากเลยนะให้ดูข้างหลัง อ่า ดูดิ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อันนี้พูดตามตรงเลยนะผมไม่ได้ ผมนี่ก็ไม่ได้แบบ อวยทุกอย่างนะครับเวลารีวิวเนี่ย เอาเลยครับในส่วนหน้าตาผมว่ายังไม่ได้คล้ายมากนะด้วยจากอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับมันก็เลยต้องย่อสเกลให้หน้าเป็นอย่างนี้จริงๆหน้าควรจะแบบ อวมอวมนิดนึงอันนี้มันดูผอมไปนะส่วนกล้ามเนี่ยผมว่าไอ้เจ้าตัวพระเอกเนี่ยมันควรจะหนากว่านี้นิดนึงเหมือนมันกินข้าวน้อยไปนิดนึงนะอันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาดูนะแต่ในความรู้สึก ควรกล้าม หนากว่านี้กล้ามเนื้อควรเยอะกว่านี้นิดเดียวอีกนิดนึงอ่ะไม่ได้เยอะมาก อ่าส่วนเรื่องกางเกงเนี่ยคือผมว่าผมชอบนะการลงสีถือว่าสวยเลย นี่การลงสีเนี่ยให้สิบเนี่ยผมว่าผมก็ให้สิบเต็มสิบนะครับส่วนหน้าอาจจะให้ประมาณแปดเต็มสิบแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไม่เหมือนหน้ากับกล้ามเนื้อนะรวมกันแล้วให้แปดเต็มสิบแล้วกันนะครับอ่าส่วนเรื่องการ create ฐานถือว่าดีนะไม่ได้เป็นแบบใสเป็นแบบชื่อมาให้เห็นไหมถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็แถมมีเหรียญมาให้ด้วยนะนี่ให้ดู ให้ดูเหรียญทำลายอย่างนี้ก็เจ๋งนะถ้าเกิดเราซื้อของพี่เขาแล้วและลายอื่นๆเขาก็จะทำมาแบบนี้นี่คือก็เราเก็บเป็นเหรียญสะสมได้นะครับ ถือว่าเจ๋งจริงๆอ่ะ ส่วนแพ็กเกจนะครับ packaging อาจจะดูเปิดยากไปนิดนึงนะครับก็ มันก็อาจจะต้องปรับปรุงในอนาคตนะครับทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ไม่ว่างานของใครก็ตามอย่างงานค่ายอื่นที่ผมเคยรีวิวไปเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไม่นานผมเชื่อว่าพี่อภิชาติหรือพี่ซันเนี่ยก็คงพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็รูปแบบนี้ใครชอบก็ลองทักไปถามพี่เขาดูได้เลยนะว่ายังมีอยู่ไหมราคาประมาณพันกว่าบาทนั่นเองนะครับก็ใครชอบลองดูใครเป็นเป็นรู้สึกว่าเป็นการ์ตูนในตำนานหนึ่งในใจของใครลองไปหาซื้อกันได้นะครับลองไปทักชื่อเฟซนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ ลองเข้าไปดูแล้วกันนะ อ่า เรื่องแพ็กเกจนี่อยากแนะนำนะครับ ถ้าให้แนะนำเลยก็คิดว่า ควรเป็นแพ็กเกจที่ เปิดง่ายแล้วก็มีลายที่แบบ เป็นลายแบบเป็นกล่องเลย ถ้าเราจะไปแข่งกับงานจีนนะ ถ้าเราจะทำแข่งงานจีนขอให้เป็นแบบลายเหมือนที่ผมเคยรีวิวอะพวกต่างๆ ไม่เอาแบบว่าแปะติ๊กเกอร์ก็จะดี ดีขึ้น ผมไม่ซีเรียสนะ ถ้าราคากล่องแพงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ packaging แพงนิดนึง แล้วผมก็ผมก็คิดว่าถ้าเป็นผมผมก็ซื้อนะ เพราะคิดว่ามันคือการพัฒนา product ตรง packaging และสินค้าด้วยเอนะครับ ก็คะแนนโดยรวมนะครับ ผมให้เลย แปด เต็ม สิบ นะครับ ก็ถือว่าใครชอบก็ลองดู ใครไม่ชอบก็ลองดูตัวอื่น อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่ายพี่อภิชาติพี่สันนะครับ ก็เขาก็จะทำตัวบากิขึ้นมานะครับ ผมเห็นงานคร่าวๆแล้วคือสุดยอดมากเลยนะ คือปั้นออกมาสวยจริง แล้วก็รูปแบบกล้ามเนื้ออะไรมันเป๊ะมากเลยนะครับ ก็ต้องรอดูของจริงนะว่าเป็นยังไง ยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามพี่เขาด้วยนะครับ ว่าเขามีผลงานอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ในกลุ่มต่างๆที่เขาลงไว้ หรือจะไปซื้อเจ้าตัวนี้ลองถามเขาดู นะครับ โอเคนะวันนี้ง่ายๆสั้นๆยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ เป็นยังไง บ๊ายบาย ชก ตั้งกาชกตั้งกาชก